สวัสดีครับตินะครับ ผมจะมาเล่าเรื่องย่อภาพยนตร์แนว Fantasy ให้ผู้ชมฟังกันต่อนะครับ นั่นคือเรื่อง Willow มันมีชื่อไทยว่าศึกแม่มดมหัศจรรย์ เข้าฉายปี หนึ่งเก้าแปดแปด กำกับโดยรอนฮาวเวิร์ดซึ่งเคยกำกับเรื่อง Splash A Beautiful Mind และ The Da Vinci Code โดยมีจอร์จลูคัสมาร่วมผลิตด้วย ซึ่งบทของหนังได้รับแรงบันดาลใจบางส่วนมาจากนิยายเรื่อง The Lord of the Rings ของ เจ อาร์ อาร์ Tolkien ถ่ายทำที่มณฑลฮาร์ตเฟิร์ดเชอร์ในอังกฤษ และบางส่วนในเวลส์กับประเทศนิวซีแลนด์ด้วย มันทำรายได้ไป หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดจุดหก ล้านเหรียญสหรัฐ จากต้นทุน สามสิบห้า ล้าน ถือเป็นหนังแนว Fantasy ไม่กี่เรื่องในยุค แปดสิบ ที่ประสบความสำเร็จด้านรายได้ จนมีการทำออกมาเป็นเกม ทั้งในรูปของบอร์ดเกม และในเครื่องเล่นวิดีโอเกมมากมาย นอกจากนั้นยังมีข่าวว่าจะนำมันมาทำเป็นซีรีส์ฉายทางช่อง Disney Plus อีกด้วย Willow เป็นหนังแนว dark Fantasy ที่ใส่มุกตลกร้ายเข้าไปแทบทั้งเรื่อง จนได้รับเรท พี จี เหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย และได้รับคะแนน เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จากฝั่งผู้ชมในเว็บมะเขือ แต่ไม่ถูกใจนักวิจารณ์เท่าไหร่นัก ส่วนเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี ได้ไป เจ็ดจุดสาม เต็ม สิบ นำแสดงโดย Warwick Davis เขาเกิดราศีกุม ปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ เป็นทั้งนักแสดงและผู้อำนวยการสร้างชาวอังกฤษ ผ่านการแสดงมาอย่างโชกโชน เช่นเรื่อง Labyrinth รวมถึง Star Wars และ Harry Potter อีกหลายภาค Val Kilmer เขาเกิดราศีมกราปี หนึ่งเก้าห้าเก้า เป็นทั้งนักดนตรีและนักแสดง ซึ่งเรื่องนี้ทำให้เขาแจ้งเกิดอย่างเต็มตัว และได้แต่งงานกับโจแอน วอลลี่ ที่แสดงในหนังเรื่องนี้เช่นกัน โดยเธอเป็นชาวอังกฤษ เกิดราศีกันปี หนึ่งเก้าหกหนึ่ง ซึ่งทั้งคู่มีลูกชายกับลูกสาวอย่างละคน และลูกชายเป็นนักแสดงเหมือนกัน มีชื่อว่าแจ็ค คิลเมอร์ ในยุคที่ปกครองโดยราชินีบาฟโมดา แผ่นดินเต็มไปด้วยความหวาดกลัว แต่เมื่อมีคำทำนายว่าเด็กหญิงคนหนึ่งจะเกิดขึ้นมาสยบนาง นางจึงสั่งจับหญิงมีครรภ์ทุกคนไว้ และสังหารทารกหญิงที่เกิดมาทั้งหมด วันหนึ่ง ซอชาลูกสาวของนาง พบทารกหญิงที่มีสัญลักษณ์บนแขน จึงรีบไปรายงานทันที แต่แม่ของทารกอ้อนวอนให้เอ็ดนาหมอตำแยช่วยชีวิตลูกของเธอด้วย เธอจึงหอบทารกน้อยหนีออกมาจากปราสาท เมื่อบัฟมอด้ารู้ตัว จึงสั่งซอชาไปตามตัวเด็กกลับมา และสั่งฆ่าแม่ของเด็กด้วย ส่วนเอ็ดนารอนแรมพาเด็กหนีไปเรื่อยๆ จนวันหนึ่ง นางได้ยินเสียงเห่าของสุนัขปีศาจ จึงตัดสินใจทำแพจากเศษหญ้า แล้วปล่อยเด็กหนีไปทางแม่น้ำ ส่วนนางโดนพวกมันรุมถึง เมื่อแพลอยมาเกยฝั่งแห่งหนึ่ง เด็กสองคนจะเผ่าเนวีน หรือคนแคระได้มาเจอเข้า เด็กชายจึงวิ่งไปรายงานพ่อชื่อ Willow พอมาถึง Willow บอกลูกว่าเธอเป็นพวกไดคินี่หรือมนุษย์ เลยคิดจะปล่อยเธอลอยแม่น้ำต่อ แต่พอได้ยินเสียงเบอร์เกอร์คัทหัวหน้าหมู่บ้านเรียก เขาจึงกลับไปที่ไร่เพื่อเจรจาเรื่องหนี้สิน ส่วนภรรยาชื่อไคย่า ขอตัวไปหาลูก พอ Willow ตามมา ก็เห็นเมียเอ็นดูทารกน้อย จึงเข้าไปห้ามไม่ให้เธอเลี้ยง แต่ไคย่าไม่ฟัง และพาเด็กกลับบ้าน ทำให้เขาไม่พอใจมาก เมื่อเธอเห็นสัญลักษณ์บนแขนเด็ก เลยเสนอ Willow ให้แจ้งสภาหมู่บ้าน เขาจึงโวยวายว่าทำไม่ได้ เพราะคนอื่นจะโทษเขาว่าเป็นตัวนำปัญหามาสู่หมู่บ้าน และพรุ่งนี้เป็นวันสำคัญของเขาด้วย แต่พอไคย่าฝากให้เขาอุ้มเด็ก จนได้เห็นหน้าเธออีกครั้ง เขาก็ส่งยิ้มให้ วันต่อมา Willow พาลูกๆไปที่จัตุรัสของหมู่บ้าน เพื่อแสดงมายากล แล้วร่ายคาถา เสกหมูให้หายไปต่อหน้าชาวบ้าน แต่ต้องหน้าแตกเมื่อหมูวิ่งออกมาจากโต๊ะ สักพักแอลเดวิน พ่อมดประจำหมู่บ้าน เดินทางมาคัดเลือกลูกศิษย์ไปเรียนเวทมนต์ ซึ่ง Willow รอคอยเวลานี้มาตลอด พ่อมดเลยทดสอบจิตสัมผัสของพวกเขา ด้วยการให้ทายว่าพลังของพ่อมดอยู่ที่นิ้วไหน แต่ไม่มีใครเลือกถูก รวมถึง Willow ที่ออกอาการลังเลด้วย พ่อมดจึงไม่รับใครเป็นศิษย์ ขณะที่ชาวบ้านกำลังร้องรำทำเพลงกันต่อ หมาปีศาจก็วิ่งเข้ามาในหมู่บ้าน ทำให้พวกเขาวิ่งหนีกันอย่างโกลาหล Willow จึงฝากเพื่อนสนิทให้ดูแลลูกชาย ส่วนเขาไปจูงมือลูกสาว เมื่อหมาปีศาจพุ่งเข้าไปถึงเปลไม้ของเด็กคนหนึ่ง เหล่านักรบเนวีนก็เข้าไปรุมกินโต๊ะมันจนตาย เลยพบว่ามันตามล่าเด็กบางคนอยู่ Willow จึงรีบวิ่งกลับบ้าน แล้วพบว่าเมียกับเด็กมนุษย์ยังปลอดภัย เขาจึงโล่งอกและบอกว่าต้องนำเด็กไปให้สภาของหมู่บ้าน พอมาถึงเบอร์เกิลคัตก็ประกาศให้ทุกคนหาตัวปัญหามาขังคุกให้ได้ Willow จึงตัดสินใจออกไป แต่พ่อมดกลับตะโกนเรียกเขา เขาเลยต้องบอกความจริง ทำให้เบอร์เกอร์คัตประกาศให้ทิ้งเธอไป แม้ Willow คัดค้าน พ่อมดจึงขออาสาสมัคร พาเด็กไปส่งให้มนุษย์ใจดี เบอร์เกอร์คัตเลยรีบเสนอ Willow พ่อมดจึงถามเขาว่ารักเด็กคนนี้หรือเปล่า เขาตอบรับ พ่อมดเลยประกาศหาเพื่อนร่วมทางให้เขา ทำให้มีกอชเพื่อนสนิทอาสาตัว แต่พอฟอนก้าขอไปด้วย เบอร์เกอร์คัตกลับห้ามไว้ เพราะเขาเป็นนักรบที่เก่งที่สุด พ่อมดจึงบอกให้เบอร์เกอร์คัตไปแทน เขาเลยลองเรียกฟอนก้า ก่อนออกเดินทาง พ่อมดถามเขาว่าเขาควรเลือกนิ้วไหน เขาตอบว่าเขาควรเลือกนิ้วที่เขาชอบ พ่อมดจึงสอนเขาให้เชื่อในสิ่งที่หัวใจเรียกร้อง พลางมอบลูกโอ๊ตวิเศษ ที่ทำให้กลายเป็นหินได้ให้แก่เขา ส่วนลูกๆ ขอไปช่วยพ่อปกป้องจากพวก Troll เขาเลยพูดว่าเขาเป็นพ่อที่โชคดีมาก แต่พาไปด้วยไม่ได้หรอก แล้วกอดลูกๆไว้ จากนั้นก็ร่ำลาไคย่า พร้อมสัญญาว่าจะกลับมาหาเธอ เธอจึงมอบปอยผมของเธอให้เป็นเครื่องรางแก่เขา ขณะที่พ่อมดหยิบหินมาร่ายคาถา แล้วโยนขึ้นฟ้าเพื่อเปลี่ยนมันเป็นนกพิราบ สัญลักษณ์แห่งความโชคดี และแล้วพวกเขาก็ออกเดินทางไปด้วยกัน ทางด้านบัฟมอด้าเรียกตัวนายพลเคเอลมาช่วยซอชาหาตัวทารกในคำทำนาย เพื่อมาทำพิธีสาปเธอ เมื่อซอชาออกไปแล้ว คนสนิทเตือนบาฟอด้าให้ระวังลูกสาวทรยศ แต่นางไม่ฟัง ระหว่างที่ Willow เปลี่ยนผ้าอ้อมให้เด็ก พวกทหารก็ผ่านมา เหล่าเนวีนจึงหาที่ซ่อนตัว สักพักมีทหารคนหนึ่ง ได้ข่าวจากหมู่บ้านเนวีนว่าคนแคระบางส่วนได้พาเด็กออกมาแล้ว พวกเขาได้รีบไปรายงานซอชา เบอร์เกอร์คัตเลยทำสีหน้าไม่พอใจ จากนั้นพวกเขาก็เดินทางกันต่อ ซึ่งบรรยากาศดูคล้ายกลุ่มของโฟรโดในเรื่อง The Lord of the Rings เลย จนกระทั่งฟอนกาชี้ให้พวกเขาดูกรงที่มีพวกมนุษย์โดนขังอยู่ พอเข้าไปใกล้ ก็เห็นโครงกระดูกอยู่ในกรงหนึ่ง พวกเขาจึงนั่งก่อกองไฟขึ้นที่นั่น แต่พอได้ยินเสียงร้องโหยหวน พวกเขาก็ลุกขึ้นมาระวังตัว ส่วน Willow เผลอเดินถอยหลัง จนโดนมนุษย์อีกกรงจับตัวได้ และขู่ให้เขาไปเอาน้ำมา เบอร์เกอร์คัตจึงเสนอให้มอบทารกแก่ชายคนนี้ แต่ Willow กับเพื่อนไม่เห็นด้วย ชายในกรงเลยเสนอตัวเลี้ยงเด็ก โดยแลกกับการปล่อยตัวเขาให้เป็นอิสระ เบอร์เกอร์คัตได้ทีจึงพูดว่าปล่อยให้ Willow อยู่คนเดียว ส่วนพวกเขาจะกลับบ้าน Willow เลยด่าเขา แต่เบอร์เกอร์คัตไม่สน ในขณะที่มีกอชขออยู่เป็นเพื่อน Willow ต่อ พวกเนวีนเลยต้องแยกทางกัน ส่วนชายคนนั้นพยายามขอร้องให้ปล่อยตัวเขา แต่ไม่มีใครช่วยเลยทำให้เขาเรียกพวก Willow ว่าไอเตี้ย Willow เกิดน้ำโห คิดจะปาลูกโอ๊กใส่ แต่กลัวเสียของ พอตกเย็น Willow กับเพื่อนเลยทำอาหารกินกันต่อหน้าเขา เช้าวันต่อมามีทหารมาวิ่งผ่าน จนทำให้พวกเขาตื่น ชายในกรงจึงใช้ไม้อ่อน แนะนำตัวเองว่าชื่อแมดมาติแกน แต่ Willow ยังคงเตือนไม่ให้เพื่อนเข้าใกล้เขา พอได้ยินเสียงทหารม้าอีกครั้ง Willow เลยตะโกนให้เขาหยุด แต่ทหารมาวิ่งผ่านไปโดยไม่สนใจเลย Willow จึงถามว่าเกิดอะไรขึ้น ชายในกรงตอบว่าสงคราม และขอน้ำดื่ม แต่ Willow ไม่ยอมให้ เขาจึงแกล้งร้องไห้ จน Willow ใจอ่อน แต่เกิดเห็นกองทัพเข้าเสียก่อน เขาจึงโยนน้ำให้ จนมันหกลงพื้นหมด แล้วอุ้มเด็กส่งให้ทหารดูแล ซึ่งแน่นอนว่าพวกเขาไม่สนใจเลย ส่วนทหารชื่อแอคบอกว่านั่นเป็นหน้าที่ของผู้หญิง ซึ่งแมดมาติแกนรู้จักเขา เลยถามว่าเกิดอะไรขึ้น เขาเล่าว่าชาวนอกมาของมาร์ควาดาก่อสงครามกับชาวแกราดอนของเขา แมดมาติแกนจึงเสนอตัวช่วย เพื่อหวังจะได้รับอิสระ แต่แอครู้ทัน เลยทิ้งเขาไว้ในกรงต่อ ทำให้แมดมาติแกนตะโกนด่าไล่หลัง ต่อมามีกอชเตือน Willow ว่าอาหารกำลังจะหมด แมดมาติแกนจึงพูดว่าเขาจะพาเด็กไปส่งให้ผู้หญิงสักคนเลี้ยงเอง ทำให้ Willow คลายใจ จากนั้นมีกอชปล่อยเขาออกมาจากกรง เขาเลยดีใจจนเนื้อเต้นและรับตัวทารกหญิงมา แต่เด็กกลับทำหน้าขยะแขยง ส่วน Willow ส่งผ้าอ้อมกับนมให้เขา แล้วจูบลาทารกน้อย แมดมาติแกนจึงแยกตัวออกไป ระหว่างกลับมีกอชพูดว่าเมื่อถึงหมู่บ้านแล้ว พวกเขาจะกลายเป็นวีรบุรุษ แต่ Willow ถามเพื่อนว่าทำแบบนี้มันถูกแล้วหรอ ทันใดนั้นเสียงเด็กร้องก็ดังขึ้น เพราะเธอถูกพวกบราวนี่หรือภูตจิ๋วนั่งบังคับเหยี่ยวขโมยมา Willow จึงวิ่งตามเด็กไป แต่กลับโดนพวกมันลอบโจมตี มีกอชเลยตะโกนให้เพื่อนหนี ทว่าพวกเขาก็ตกหลุมพรางที่พวกมันขุดไว้อยู่ดี จากนั้นพวกมันก็สาดน้ำใส่เขาจนตื่น ทำให้พวกเขาพบว่าตัวเองโดนมัดอยู่ และโดนพวกมันล้อมไว้ แต่แล้วมีแสงสว่างเปล่งเสียงออกมา สั่งให้พาตัวเนวีนมาหานาง เหล่าบราวนี่จึงลากตัวพวกเขาไป เมื่อมาถึงพวกมันก็ตัดเชือกปล่อยตัว Willow กับเพื่อน ส่วนแฟรี่หรือนางฟ้าบินเข้ามาทักทายเขา ตามด้วยเชอรินเดีย ราชินีของแฟรี่ ที่ปรากฏตัวขึ้นมาบอกว่าทารกหญิงชื่อ เอโรราแดเนนและเด็กเลือก Willow ให้เป็นผู้พิทักษ์ของเธอพร้อมขอให้เขานำคาถาพิเศษไปมอบแก่ฟีนราซีเอลซึ่งนางจะพาพวกเขาไปที่อาณาจักรเทียแอสลีนแล้วเด็กจะปลอดภัยที่นั่นแต่ Willow ปฏิเสธภารกิจนี้เพราะเขาเป็นแค่คนธรรมดาทำให้เชอรินเดียบอกว่านี่เป็นชะตาลิขิตที่เขาต้องทำหาไม่แล้วบาฟมอร์ดาจะทำลายล้างหมู่บ้านของเขาแล้วหายหัวไปรุ่งเช้า Willow บอกให้เพื่อนกลับบ้านแล้วฝากบอกเมียว่าคิดถึงด้วยพอก่อนลากันแล้ว Willow ก็เดินทางไปกับบราวนี่สองตนซึ่งนำทางไปหาลาซีเอลที่อยู่บนเกาะในทะเลสาบแต่ดูเหมือนพวกมันจะพึ่งพาไม่ค่อยได้ Willow จึงเดินระหกระเหินอุ้มเอโรล่าไปหลบฝนที่โรงเตี๊ยมพอเข้ามาเขาพยายามขอนมให้เอโรล่าดื่มแต่กลับโดนผู้คนปาของไล่ส่วนรูเห็นผู้หญิงสวยแล้วหื่นจึงขอผงแฟรี่จากแฟรนจีนแต่เขาไม่ให้เลยเกิดการยื้อแย่งกันจนผงหกใส่ตัวรูทำให้เขาหลงเสน่ห์แมวแต่โดนมันขู่แล้วเดินตกถังเบียร์ไปจากนั้น Willow โดนลูกหลงของมนุษย์ที่ทะเลาะกันจนกระเด็นเข้ามาในห้องหนึ่งและได้เห็นแมดมาติแกนปลอมตัวเป็นผู้หญิงเพื่อตบตาผัวของสาวที่เขานอนด้วย Willow จึงต่อว่าเขาที่ปล่อยให้เด็กโดนขโมยเมื่อผัวเข้ามาเมียก็บอกว่าเขาคือน้องสาวทำให้ผัวหันไปจีบเขาเขาเลยอุ้มเอโรล่ามากันท่าแล้วชิ่งหนีอยู่ๆทหารก็โผล่มาจับพวกเขาเพื่อให้ซอชาตรวจดูแขนเด็ก Willow เลยรีบเข้ามาขวางแต่โดนเตะกระเด็นเฮียแมดจึงผลักเธอออกไปแต่พอซอชาถอดหมวกเฮียแมดก็ชมเธอว่าสวยส่วนเธอกระชากผ้าคลุมของเขาทำให้ผัวเข้ามาซัดด้วยความโมโหจนเกิดความอลหม่านขึ้นเฮียแมดจึงฉวยโอกาสหนีแล้วโหนเชือกลงมานั่งบนรถม้าพร้อมบังคับมันให้วิ่ง Willow เลยกระโดดลงมาด้วยพวกทหารจึงขี่ม้าไล่ล่าพวกเขาขณะอยู่บนรถม้า Willow คลานไปหาเด็กส่วนพวกบราวนี่กลิ้งไปตามแรงสั่นสะเทือนจากนั้นทหารก็บุกขึ้นรถทำให้เฮียแมดต้องขับไล่ผู้รุกรานส่วน Willow คลานไปบังคับม้าแทนพอรถม้าก็ค่อยพังลง Willow จึงหันมาช่วยสู้ทหารเช่นเดียวกับพวกบราวนี่ เมื่อพวกมันปาดาวกระจายใส่เฮียแมดเลยคุมรถมาเข้าจัดการกับพวกมันจนสำเร็จแต่กลับโดน Willow ต่อว่าที่เฮียขับรถเร็วโดยไม่ห่วงเด็กทำให้เฮียโมโหแต่เขาก็ยังพา Willow ไปซ่อนตัวจนทหารมาวิ่งผ่านหน้าไป Willow จึงขอให้เฮียแมดช่วยคุ้มครองพวกเขาไปหาลาเซีเอลที่เกาะตอนแรกเฮียแมดไม่ยอมแต่พอ Willow ขอโทษประกอบกับเด็กยิ้มให้เขาเฮียเลยใจอ่อนแต่ก็ยังบอกว่าเขาจะไปด้วยจนถึงทะเลสาบเท่านั้นตกดึกหลังทุกคนนอนหลับ Willow ก็แอบเอาคาถาขึ้นมาร่ายคาถาเล่นจนมันทำให้เขากระเด็นขึ้นไปนั่งบนต้นไม้วันต่อมาพวกเขาก็มาถึงทะเลสาบและเจอเรือบดเมื่อไปที่ชายฝั่งส่วนเฮียแมดเดินไปลาหนูน้อย Willow เลยกล่าวขอบคุณเขาทำให้เฮียส่งยิ้มให้จากนั้น Willow ก็ฝากพวกบราวนี่ดูแลเอโรล่าแล้วพายเรือไปที่เกาะเมื่อมาถึงเขาก็ตะโกนเรียกหาราซิเอลทำให้พังพรตัวหนึ่งโผล่ออกมาถามว่าเขาเป็นใครพอเขาเล่าภารกิจให้เธอฟังเธอจึงบอกว่าเธอคือราซิเอลที่โดนบัฟมอด้าสาปไว้เขาเลยพาเธอกลับมาหาเอโรล่าจากนั้นราซิเอลบอกให้ Willow ใช้คาถาเสกเธอให้คืนร่างเดิมแต่ Willow พูดว่าเขาเป็นแค่ชาวไร่ที่อยากเป็นพ่อมดเท่านั้นอยู่ๆเสียงม้าก็ดังขึ้นตามมาด้วยทหารที่จับตัวเฮียแมสมาด้วยบราวนี่จึงตะโกนว่าเขาทรยศส่วนเฮียขอโทษ Willow แล้วโดนทหารตบจนร่วงลงพื้นพร้อมจับตัวเด็กมาให้ซอชาเมื่อเธอเห็นสัญลักษณ์บนแขนเด็กเธอก็ดีใจแต่พอเฮียแมสเดินเข้าไปใกล้เธอก็เตะหน้าเขาแล้วสั่งให้จับทุกคนไปค่ายยกเว้นพวกบราวนี่ที่รอดสายตามาได้ระหว่างทางลาซิเอลสอนให้ Willow ท่องคาถาแล้วพอ Willow เดินไม่ไหวเฮียแมสก็ให้เขาขี่คอจนในที่สุดพวกเขาก็เดินทางมาถึงค่ายซอชาจึงขี่ม้าไปบอกแคเอลว่าเธอเจอเด็กแล้วตกดึกราซิเอลบอกให้ Willow ร่ายคาถาคืนร่างเธอเขาจึงทำตามส่วนพวกบราวนี่มาถึงพอดีเฮียเลยถามว่าหน้าตาของนางเป็นยังไงนางตอบว่าทั้งสาวและสวยเฮียจึงเร่ง Willow ยกใหญ่แต่ Willow กลับเสกให้นางเป็นอีกาแทนนางเลยบ่นว่าทำไมเชอรินเดียส่งชาวไร่มาให้นางจากนั้นเฮียแมดก็แย่งหอกของบราวนี่มาสะเดาะกุญแจทำให้แฟรนจีนเอาถุงใส่ผงแฟรี่ฟาดหน้าเขาจนเฮียรู้สึกเคลิบเคลิ้มเมื่อพวกเขาออกมาได้จึงลอบเข้าไปช่วยเอโรล่าซึ่งเฮียแมดอาสาตัวแต่พอเข้าไปเขาก็เห็นซอชานอนอยู่ผงเสน่ห์เลยทำงานพวกเขาเลยเตือนเฮียให้พาเด็กออกมาแต่ดูเหมือนเฮียจะควบคุมตัวเองไม่ได้จนพวกเขาเอามือกุมหน้า Willow จึงลงมือเองส่วนเฮียคิดจะเคลมเธอเธอเลยใช้มีดขู่เขาแต่ไม่ว่าเธอจะผลักไสเฮียมากแค่ไหนก็หยุดคำหวานของเฮียไว้ไม่ได้ซึ่งชมว่าเธอสวยและยอมตายเพื่อให้ได้รักเธอเธอจึงเริ่มหวั่นไหวแต่แล้วแคเอลก็จับตัว Willow เข้ามาให้เธอทำให้เธอคิดว่าเฮียโกหกเฮียเลยฉวยดาบมาฟันเสากระโจมจนล้มลงมาแล้วจูบเธอแทนคำตอบเมื่อพวกเขาหลุดมาได้เฮียก็จัดการทหารด้วยดาบส่วน Willow นั่งรถเลื่อนหนีพอเฮียจะนั่งด้วยก็ตะโกนเรียกซอชาแต่เคเอลมาขวางซะก่อนเฮียเลยรีบหนีไปกับ Willow โดยนั่งรถเลื่อนแหกค่ายออกมาพวกทหารจึงขี่ม้าไล่ตามจากนั้นพวกเขาก็ได้เหินฟ้าอย่างไม่ตั้งใจแต่เอโรล่ากลับหัวเราะออกมาแล้วพากันลื่นไถลลงมาตามทางจนเข้าไปในอุโมงค์หิมะพอโผล่มาจากรูทวารเฮียแมทก็กระเด็นจนกลิ้งไปกับหิมะในขณะที่ Willow พุ่งเข้าหาหมู่บ้านและหลุดเข้าไปในบ้านหลังหนึ่งส่วนเฮียแมทกลายเป็นไอติมแท่งกลิ้งมาชนประตูจนหิมะแตกออกพอเฮียลุกขึ้นมาก็โดน Willow เฉงที่ทำให้แผนเสียในขณะที่ลาซีเอลบินมาเตือนว่าทหารมาแล้วทุกคนจึงหนีเข้าบ้านกันอย่างวุ่นวายพอพวกเขาลงมาซ่อนในห้องลับของบ้านหลังหนึ่งแอคก็ทักทายเฮียแมทเฮียเลยเหวี่ยงใส่ส่วนแอคเล่าว่าทัพของเขาโดนตีจนแตกพ่ายเลยหนีมาที่นี่และแล้วพวกซอชาก็มาถึงพวกเขาจึงเงียบทันทีแต่เธอก็หาห้องลับจนเจอเมื่อเธอลงมาสำรวจก็โดนเฮียแมทจับตัวไว้และขู่ทหารให้ถอยออกไป ระหว่างที่ Willow เปลี่ยนผ้าอ้อม เขาก็บอกแอคว่ายังมีความหวัง ถ้าไปถึงที่เทียแอสลีนได้ ทำให้แอคเตือน Willow ว่าแมดมาติแกนไม่ช่วยเขาหรอก เพราะเขาเป็นแค่โจรกระจอก แต่ Willow เถียงแทน ทำให้เฮียแมดสัญญาว่าจะช่วยเขา และแอบหนีไปด้วยกัน โดยจับซอชาไว้เป็นตัวประกัน พอทหารจะตามพวกเขา พวกแอคกับชาวบ้านก็ช่วยกันหยุดทหารไว้ ส่วนราซีเอลบินนำทางพวกเขาไปสู่เมืองเทียแอสลีน ระหว่างทางหนุ่มสาวก็จีบกันไปพลาง ด่ากันไปพลางบนหลังม้า แต่พอเฮียเผลอ เธอก็สลัดตัวหนีออกมา แม้เฮียจะจับเธอไว้ทัน แต่ก็ลังเลเมื่อจ้องหน้าเธอ จนราซีเอลร้องเตือนว่าทหารมา เขาจึงเผลอให้เธอโชว์อีกครั้ง แล้วหนีไปได้ แต่เธอหันมามองเขา และเขาก็มองตอบ เธอเลยวิ่งไปหาทหาร ส่วนเขาควบม้าตาม Willow ในที่สุด พวกเขาก็มาถึงเทียแอสลีน แต่ต้องผิดหวังกับสภาพที่เห็น เพราะกองทัพถูกสาปไว้ในน้ำแข็ง ทำให้เฮียตอบว่า Willow จนเผลอเหยียบอึของ Troll Willow จึงเริ่มระแวง ในขณะที่ราเซลบอกให้เขาใช้คาถาเสกเธอกลับคืนร่างเดิม ส่วนเฮียแมดเข้าไปในคลังแสงเพื่อหาอาวุธ แล้วได้เจอกับชุดเกราะที่ถูกใจ เมื่อ Willow เสกราเซล ทหารก็ตามมาถึง ในขณะที่ราเซลกลายร่างเป็นแพะ เฮียแมดจึงบอกให้ Willow หนีขึ้นข้างบน ส่วนเฮียแมดไปปิดประตูกั้นทหารไว้ ซอชาเลยสั่งให้ทหารตัดไม้มาทำดิวโดทะลวงประตู จากนั้นเฮียแมดก็เตรียมเครื่องมือและกับดักไว้รับศึก อีกด้าน Willow อุ้มเด็กหนี โดยมี Troll สองตัวไล่ล่า ซึ่งตนหนึ่งไต่สะพานตามเขามา ส่วนอีกตนกระโดดมาขวางหน้าไว้ ราเซลเลยบอกให้เขาใช้คาถาสู้ เขาจึงทำตาม จนมันกลายร่างเป็นอย่างอื่น และมีหัวโผล่ขึ้นมาสองหน่อ Willow เลยเตะมันลงน้ำ เมื่อทหารพังประตูได้ ก็โดนเฮียแมสสวน พอเฮียแมสควงดาบขู่ อะไรบางอย่างก็โผล่ขึ้นมาจากน้ำ ทำให้พวกทหารกลัวจนวิ่งหนี เฮียแมสเลยหันไปดูบ้าง และพบว่ามันคืออีบอซิก มังกรสองหัว ส่วนเฮียเพ่นไปรวมกับกลุ่มทหาร เคเอลจึงสั่งจับเขาไว้ เฮียแมสเลยวิ่งกลับเข้ามาข้างใน ส่วนมันพ่นไฟใส่ Willow และงับหัวทหารผู้โชคร้าย เพื่อกลืนลงท้อง ในขณะที่อีกกลุ่มโดนกับดักของเฮียแมสเข้าเต็มรัก ด้าน Willow ก็ถูก Troll อีกตนตามรังควาน จนเผลอทำลูกโอ๊กตก ทำให้สะพานกลายเป็นหิน พอมันหันไปตามเสียงร้องของเอโรล่า เขาก็ใช้ไฟจี้ตูดมัน แล้วเหยียบสะพานจนพัง แต่เขากอดตัว Troll ได้ทัน และย้ายไปยังเสาใกล้ๆ ทำให้มังกรคาบ Troll ไปแดก ได้อย่างสะดวกโยธิน ฝ่ายซอชาเห็นเฮียแมสต่อสู้อย่างกล้าหาญ เธอเลยเริ่มประทับใจเขา เมื่อเฮียแมสขึ้นข้างบน ก็ร้องเตือน Willow ให้ระวัง Troll ตนที่สาม แต่เขาเสียท่า เฮียแมสเลยใช้เครื่องยิงหิน ดีดเขาไปช่วย Willow ได้ทัน และเตะมันไปให้มังกรกิน ส่วนเฮียส่งดาบให้ Willow จากนั้นก็กระโดดไปที่หัวมังกร แล้วปลุกปล้ำกับมัน ส่วน Willow ใช้ดาบเสียบทหารจนล้มลงไปตามบันได จนได้เจอกับ เค เอล พอเฮียแมสเสียบดาบทะลุคอมังกรได้ มันเลยสลัดเขาลงพื้น อยู่ๆซอชาก็เดินมากระชากเฮียขึ้นมาจูบ เจ๊จะโหดไปไหนครับ พอมังกรจะพ่นไฟ รอยดาบก็ทำให้มันระเบิดออกมา จนนอนตายอย่างตัวประกอบ ตามด้วยกองกำลังของแอคที่มาตอนจบพร้อมกับพวกบราวนี่ที่ติดสอยห้อยตามมาด้วยส่วนเคเอลออกมาเห็นซอชาช่วยเฮียแมสสู้เลยอุ้มเด็กตีฝ่ากองกำลังของแอคและหนีรอดมาได้คนเดียวในขณะที่ Willow เลือดอาบหัวร้องเรียกเอโรล่าเฮียแมสจึงเข้ามาให้กำลังใจต่อมาเคเอลไปถึงปราสาทของบาฟอร์ดาโดยมีพวกเฮียแมสไล่ตามมาติดๆแอคจึงสั่งตั้งค่ายเตรียมบุกในเช้าวันต่อไปจากนั้นแคเอลก็นำเด็กไปให้บาฟอร์ดาและแจ้งว่าซอชาทรยศทำให้บาฟอร์ดามีน้ำโหพร้อมสั่งให้เตรียมพิธีตกดึกบาฟอร์ดาโผล่มาหัวเราะบนกำแพงราเซียลจึงบอกให้ Willow หลบเข้าไปในกระโจมแล้วใช้คาถาป้องกันตัวเองเขาเลยทำตามทันใดนั้นบาฟอร์ดาก็สาปให้เฮียแมสกลายเป็นหมูเช่นเดียวกับทหารคนอื่นทุกคนจึงค่อยๆกลายร่างพอนางเห็นซอชาก็สาปเธอทั้งน้ำตาเธอเลยกลายร่างเป็นหมูพร้อมคนอื่น จากนั้นบัฟมอร์ดาก็เข้ามาทำพิธีส่งเอโรล่าไปยังมิติอื่นโดยใช้น้ำเย็นตาโฟเป็นสื่อส่วน Willow ตกใจที่ได้เห็นหมูเต็มค่ายรวมทั้งลูกหมูบราวนี่ด้วยทำให้เขาเข้ามาข้างในด้วยความสิ้นหวังราซิเอลเลยบอกให้เขาใช้คาถาคืนร่างเธอเขาจึงทำตามจนร่างของราซิเอลเปลี่ยนเป็นสัตว์หลายชนิดและกลายเป็นคนได้ในที่สุดส่วนราซิเอลพูดว่าเธอโดนสาปมานานจนแก่เลยแล้วขอคาถามาเสกให้คนอื่นคืนร่างด้วย ในขณะที่บาฟอร์ดายังคงทำพิธีต่อไปเมื่อพวกเขากลับมาเป็นคนเลยช่วยกันวางแผนบุก Willow จึงเสนอแผนของตัวเองซึ่งคล้ายกับตอนที่เขาใช้ป้องกันสัตว์ที่แอบมากินผักในสวนรุ่งเช้า Willow หยิบปอยผมของไคย่าออกมาดูเพื่อเป็นแรงใจจากนั้นเขากับราซิเอลก็ยืนตะโกนท้าทายที่หน้าปราสาททำให้เคเอลหัวเราะและสั่งทหารไปฆ่าพวกเขาแต่เมื่อพวกเขาเปิดประตูออกมา Willow ก็ตีกลองให้สัญญาณจนพวกเฮียแมสออกมาจากที่ซ่อนและควบมาไล่ตามเข้าประตูมาได้จึงเกิดการปะทะขึ้นในปราสาทส่วนซอชาพา Willow กับราเซียลไปหาแม่ในขณะที่แอคเทน้ำมันร้อนใส่ฝ่ายตรงข้ามอย่างมันมือเมื่อพวกเธอมาถึงบาฟอร์ดาก็ตัดความสัมพันธ์กับซอชาทำให้เธอต้องต่อสู้กับคนของแม่พอเธอจะเข้าไปช่วยเด็กก็โดนแม่ใช้คาถาผลักจนเกือบจะโดนหนามเสียบแต่ราเซียลช่วยไว้แม่มดสองตนจึงสู้กันด้วยเวทมนต์โดยบาฟอร์ดาใช้คาถาไฟโจมตีราเซียลจึงสวนด้วยคาถาน้ำแข็งบาฟอร์ดาเลยระเบิดน้ำแข็งจนราเซียลกระเด็นแต่ราเซียลก็กระแทกนางกลับไปจากนั้นทั้งคู่ก็แย่งคาถากัน Willow จึงฉวยโอกาสไปช่วยเอโรล่าแต่แสงของคาถายิงมาโดนโต๊ะตัวหนึ่งทำให้มันเคลื่อนไหวได้และขัดขวางเขาไว้อีกด้านแอคโดนเคเอลสังหารเฮียแมสเลยเข้าไปดูใจแอคจึงสั่งเสียให้ชนะศึกแทนเขาแล้วสิ้นใจตายทำให้เฮียแมสเดินไปแก้แค้นพอบรรเลงเพลงดาบกันได้สักพักเฮียแมสก็ฟันจนหน้ากากของเคเอลแตกและได้ยินเสียงร้องจากข้างบนเขาจึงตามขึ้นไปช่วยส่วน Willow ก็ชนะโต๊ะจนได้และดันมันจนตกหน้าต่างในขณะที่แคเอลตามมาขวางเฮียแมสไว้เฮียแมสเลยฆ่าเขาจนตายด้านราเซียลก็รัวหมัดใส่บาฟอร์ด้า จนล้มไปทั้งคู่ แต่บาฟวอร์ดาก็พลิกสถานการณ์มาบีบคอราซิเอลจนสลบ แต่พอเธอหันไปมองที่แท่น ก็เห็น Willow อุ้มเด็กหนี นางจึงปิดประตูขังไว้ แล้วสั่งให้คืนเด็กมา Willow จึงปาลูกโอ๊กใส่ทำให้แขนนางกลายเป็นหิน แต่นางก็แก้ไขมันได้ Willow เลยหลบเข้ามุม ส่วนนางสั่งให้เขาวางเด็กไว้ที่เดิม แต่ Willow ออกมาตะโกนว่าเขาจะส่งเด็กไปยังที่ซึ่งนางไม่อาจหาเจอ แต่นางไม่เชื่อน้ำยาเขา พอนางเรียกคทามา เขาก็ทำให้เด็กหายตัวไป นางตกใจจนทำเย็นตาโฟตกพื้น เมื่อนางยกคทาขึ้นร่ายคาถา ฟ้าก็ผ่าลงมาใส่พอดี ส่วนน้ำเย็นตาโฟก็ส่งนางไปยังมิติอื่น เมื่อเฮียแมสมาถึง ซอชาก็เข้าไปจูบเขา ราซิเอลเลยถามหาเด็ก Willow จึงพาเธอออกมา ทำให้ทุกคนมีรอยยิ้ม จากนั้นราซิเอลก็มอบคัมภีร์เวทมนต์ให้เขาเป็นรางวัล โดยมีบราวนี่กล่าวชื่นชมเขา ส่วนซอชาพาเอโรล่ามาหาเขา เขาจึงจูบลาเธอ จากนั้นเฮียแมสก็อุ้มเขาขึ้นมา พร้อมจับมือเขา Willow เลยออกจากเมืองอย่างวีรบุรุษ และกลับมาถึงหมู่บ้านในฐานะเดียวกัน มีกอชจึงเข้าไปหาเพื่อน เช่นเดียวกับพ่อมด เขาเลยโยนลูกโอ๊กขึ้นฟ้า และเปลี่ยนมันเป็นนก พ่อมดจึงยิ้มให้เขา เมื่อเห็นไคย่าเดินมา เขาเลยวิ่งไปกอดเธอและลูกๆเอาไว้ สุดท้ายเรื่องราวก็จบลงอย่างสวยงาม จบแล้วนะครับ ส่วนใครอยากชมหนัง Fantasy เรื่องอื่น ผมได้ให้ลิงก์ไว้ในช่อง description แล้วนะครับ แล้วได้โปรดอย่าขอหนังเข้ามาอีกเลย ไว้เจอกันใหม่ในเรื่องต่อไปนะครับ สวัสดีครับ